ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับรายการสองสาย Channel กันเลย วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมตช์กระโดดนะ แมตช์นี้ผมไม่ได้สร้างเลยเขียนว่าแมตช์กระโดด ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นด้วย อันนี้คือครั้งแรกของผมเลย อยากจะรู้ว่า อะไรอ่ะ นี่ drop เลย drop เลย โอเค เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ว่าแล้ว นึกว่าอะไร ไปแล้วไง โคตรเนียนเลย เฮ้ย หลุดเหรอ โอ้ยหลุดหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ อ๋อ มันไม่หลุดนะว่าหลุด โอเคนะ เฮ้ย อุ้ย ผ่าน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ตายแล้วเว้ย อันนี้ไม่ค่อยยากเท่า ไหร่ เนี่ย แต่ตอนกระโดดขึ้นมาเงี้ยยาก อุ้ย อุ้ย ร่วง อะไรเนี่ย บ่าย 3อะไรเนี่ย อุ้ย รีบขึ้นมาลูก อุ้ย จะอีกนานแล้วก็จะผ่าน อยากรู้ผ่านจะให้อะไรเราวะ โอ้ มันกระตุกว่ะ เราเล่นเรื่อยๆ เนี่ยที่แบบบางคนน่ะ เนี่ยสมมติว่าเราเดินไป เรารีบไป เนี่ยคือแบบบางคนเขาไม่รู้ว่ามันมีลาวาอยู่เนี่ย รับรองก็เป็นเหมือนผมอะ ร่วงพอๆกัน ถ้ามันเดือดไม่ผ่านวะ โอเค เดี๋ยวจะลองแบบสเต็ป ปึ๊บ อู้ เดี๋ยวจะโกงซะหรอก เราต้องรีบไปแบบ โอ้โห ว่าจะกระโดดซะหน่อย แต่มันยากจังฟ้า โอ้ เฮ้ย ที่ว่าโกงได้นะ ก็เราไม่โกง เราเป็นคนดี เราไม่โกง อู้ เอา เป็นแมตช์โกงที่ เป็นแมตช์ที่ โอ้ เริ่มจะไม่ไหวแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้วกับตรงนี้ อุ้ย ผ่านแล้ว โอ้ทำไมไม่ผ่านตรงนี้วะ ไม่ผ่านแต่ตรงเดียวอะ เราต้องเล่นให้ผ่าน นานแค่ไหนเราก็จะเล่น ว้าว ดีที่มันโกงได้ป่าวะ สงสัยยังโกงไม่ได้ไม่เป็นไร เราไม่โกง ว่าจะโกงไม่ต้องโกงละ เขามันที่ฝีมือเว้ย ตบ เนี่ยตรงเนี้ยโอ้ เฮ้ย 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 อันนี้คือ โอ้โห ของเยอะอย่างนี้ยิ่งชอบ ดรอปให้หมดเลย เอาไปโกงได้ เดี๋ยวโกงให้เข็ดอ่ะเราจะมาโกงกัน ไปเลยโอ้ย โอเค อุ้ย อุ้ยเกือบไม่รอดแล้ว อะไรวะเนี่ย ในใจผมไปไงวะ ไม่รู้ดินี่ เขาฉลาดมันให้เรามาให้อาจจะให้เรามาโกงก็ได้ไม่รู้อ่ะมันอาจจะไม่โกงอาจจะเป็น แผนการชั่วร้ายของมัน มันอาจจะวางอะไรไว้ก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ นี่ อะไรมันวะ ใช่แล้วมันให้เรามาต่ออันนี้แน่นอน เพราะว่า เป็นใครๆก็ต่อไม่ไปหรอก มันจะหมดก่อนไม่ดีไม่ว่า อ๋อทางลงทางลง เครอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไปอยากรู้เถอะเรากดจะเป็นอะไรวะ นี่แหละคือประเด็นของเรา แต่ทุบก่อน นี่แหละคือประเด็นของเรา อ้าว อ้าว นี่คืออะไร มีอะไรวะ ดูก่อนเราต้องสังเกตดีๆ อะไรวะมันบอกให้เรามากดใช่ไหม นี่ ไหนกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย อ้าว สงสัยไม่ทำงาน ทุบซะเลย อ่ะ แล้วมันจะให้ผมไปไหนต่อไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โหมีบันไดขึ้นด้วย ไฮเทคซะไม่มี อ๋อให้เราขึ้นไปทางนี้ หรือเปล่านะ อ๋อใช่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  มันยังไม่ นี่คือ ขึ้นมาแค่นี้ ตลกละ เอา แค่นี้ก็ให้ขึ้นมาเหรอวะ ไม่รู้อะแมทกระโดดหรือว่าแมทอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อมันให้เราออกมาทางนี้ ให้เรามาดูว่ามีอะไร อะไรวะเมียเนี่ย แล้วมันให้เราไปไหนต่อ อ๋อ เฮ้ย ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วโอ้โหง่ายมาก แมตช์ที่โคตรง่ายเลยเอ้ยอันนี้คือ อะไรวะ อะไรอะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ โคตรจะงงเลย ไหนนี่คือ นี่แหละชนะ อาจจะไปทางนี้ก็ได้ จบแบบงงๆแมตช์นี้สร้างแบบงงๆคนเล่นก็งง เราต้องมาดูก่อน คือ นี่คือจุดเริ่มรู้อยู่ว่าจุดเริ่ม แต่ ประเด็นคือว่า ผมชนะแล้วเหรอ นี่คือประเด็นของผม ไป นี่แหละคือประเด็นเราต้องไปจบแล้ว กระโดด ปัง เอาเนี่ย เนี่ย เอาเนี่ย นี่ปุ๊บเราออกมา เพิ่งเพื่อน จบคลิปเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ